ช่วงนี้ก็กลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ ช่วงที่หนึ่งและช่วงที่สองก็มีนักวิเคราะห์ให้ความเห็นไว้ค่อนข้างหลากหลายที่นะครับ โดยเฉพาะคุณนิพนธ์นะครับบอกว่า ในช่วงนี้ก็ยังถือว่าเป็นช่วงของหุ้นขาลงเพราะดูจากวอลลุ่มที่มีเข้ามาค่อนข้างเยอะ แต่ว่าหุ้นบางตัวก็ยังสามารถที่จะเข้าไปลงทุนได้นะครับ โดยเฉพาะพี่เด็กแนวนะครับก็ให้หุ้นของ leasing นะครับให้ไว้ เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นจากนักวิเคราะห์ท่านอื่นดูบ้างนะครับ ตอนนี้ที่อยู่ในสายพร้อมแล้ว คุณธีรศักดิ์ ธนวรากุลนะครับ จากบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทย สวัสดีครับคุณธีรศักดิ์ครับ
ครับ สวัสดีครับแบงค์ครับ
โอ้โห เสียงดังชัดเจนมากเลยพี่
อ๋อครับผมครับครับพอดีใช้
อ่าครับ
small talk นะครับผมครับ
ใช้สมอทอครับครับพี่ เป็นไงบ้างครับตลาด
ตลาดก็ย่อลงมานะครับทดสอบ
ครับ ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ หลังจากพยายามเอ่อเรียกว่าแตะแตะในตัวของเอ่อ
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วไม่ผ่านนะครับ
ครับ
โอ้ดูวอลุ่มวันนี้ถือเป็นสัญญาณขายนะครับ เพราะว่ามูลค่าการซื้อขายตอนนี้เนี่ยประมาณเกือบ
ครับ
ห้าหมื่น ล้านนะครับเป็น
ครับ
เรียกว่าภาพในเชิงลบนะครับ เพราะว่าการขายเนี่ยมันออกมาค่อนข้างแรงนะครับแนวโน้มในช่วงสั้นเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสลงต่อนะครับ
ครับ
ไปทดสอบบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดนะครับ ในตัวของ
ครับ
เซ็ต Index ครับผม
อืม อือฮึ ก็ยังมีแนวโน้มที่จะลงต่อไปแตะถึง
ครับ ใช่
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบนะ
ครับก็มีโอกาสย่อต่อนะครับเพราะว่าอย่างที่ที่เคยคุยให้ฟังโอ้เรียกว่าแกปใหญ่นะครับ
ครับครับ
ที่เรียกว่าขึ้นนะครับ ในแง่ของขึ้นไปทดสอบ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับของตัว
ครับ
เซ็ต Index เนี่ยมันเป็นเรียกว่าด่านใหญ่ แล้วก็
ครับ
ในแง่ของโครงสร้างระยะยาวมันก็ยังไม่ข้าม หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยเพราะนั้นในแง่ของภาพระยะยาวมันก็ยังกดดันในแง่ของการเคลื่อนไหวของ เซ็ต Index อยู่ครับผม
ครับอืม
ครับตัวหุ้นนะครับก็
หุ้นครับ เมื่อเช้าเห็นพูดถึง
นะครับที่ที่ดูดูกันโอ้วูบลงมาเลยนะครับวูบเลยนะครับเอ่อ
ครับผม อ่า ครับ
ไอ วี แอลนะครับ
ไอ วีแอล ครับ
อ่านะครับย่อลงมาที่ สามสิบหกจุดห้า นะครับเข้าแนวรับของเขาเลยนะครับ
ครับ
ก็แถวนี้เนี่ยผมคิดว่าเอ่อถ้าเรียกว่าจังหวะในการเข้าซื้อเนี่ย สามสิบหกจุดห้า ก็ดูซื้อได้นะครับ เพราะว่าวันนี้ถอยมาค่อนข้างแรงนะครับ
อืม ครับ
แนวรับสำคัญนะครับ ก็แถวแถวสามสิบหก ถ้าหลุดลงไปเนี่ยมันอาจจะย่อลงไปแถวแถวสามสิบสี่ เพราะนั้นในช่วงสั้น ไอ วี แอล น่าดูสู้นะครับ ที่บริเวณ สามสิบหกจุดห้า ส่วนคนที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็ถือต่อนะครับ แต่ว่าความเสี่ยงของการหลุด สามสิบหก ในรอบนี้เนี่ยมันอาจจะลงไปเรียกว่าทดสอบแถวแถว สามสิบสี่จุดห้า อีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะนั้นมันอาจจะเสียรอบไปนะครับ
อืม
แต่คิดว่าดาวไซด์ด้านล่างไม่น่าลึกครับสำหรับ ไอ วี แอล ครับผม
ครับผม อ่า
ครับตัวของเอ่อสยามแก๊สนะครับ เอสจี
ใช่
พี นะครับ เอส จี พี นะครับ อ๋อว้าวเอ่อ สิบห้าจุดห้า นะครับยังยืนได้อยู่นะครับก็ดูแนวต้านที่สิบหกบาทนะครับถ้าขึ้นไปทดสอบนะครับเราก็ขายทำกำไรนะครับแล้วเดี๋ยวเอาตังของสยามแก๊สเนี่ยมาซื้อ ไอ วี แอล ที่สามสิบหกเนี่ยแหละครับผม
อ่าฮะครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับก็
อ่าฮะ
เงินนะครับในในแง่ของพอร์ตหรือว่ามูลค่าจริงๆเนี่ยยังไม่ต้องเพิ่มเงินเข้ามานะครับเน้นพยายามหมุนหุ้นในมือนะครับแล้วก็เก็บเงินสดให้เยอะครับเพราะว่า downside ด้านล่างมันน่าจะเยอะแล้วก็ gap ด้านบนผมก็ยังดูแล้วมันก็แถวแถวพันหกไม่เกินเพราะนั้นเหลือกรอบอีกไม่เยอะก็เลยยังดูเรียกว่าถือเงินให้เยอะอยู่ครับผม
ครับผม อ่า
ส่วนตัวของสเต็กนะครับสเต็กกับตัวของเอ่อ
สสเต็กอ่าฮะ
ไอทีดี
ไอทีดีอ่าครับอ่า
นะครับ ไอทีดี ใช่ครับตัวของสเต็กนะครับเดี๋ยวดูชาร์ตนิดนึงนะครับ เดี๋ยวนะครับ
ครับ สเต็กตอนนี้ยี่สิบห้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ครับปรับลดลงไปครับห้าสิบสตางค์
ถอยลึกไปนิดนึงนะครับแต่ว่าดู ดูด้านล่างก็แถวแถวยี่สิบห้าไม่น่าหลุดนะครับเพราะว่ากลับขึ้นมาเหนือเส้นสองร้อยวันในรอบนี้เนี่ยมันน่าจะดูดีนะครับถอยลงมาในช่วงสั้นดู ยี่สิบห้าจุดห้า นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ซื้อนะครับเป็นจังหวะย่อนะครับแล้วก็เข้าซื้อนะครับในตัวของสเต็กครับผม
อ่าฮะ ครับ ซื้อได้นะยี่สิบห้าจุดห้า
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าดูน่าจะมีโอกาสขึ้นไปแถวแถวยี่สิบแปดนะครับสำหรับตัวของสเต็กนะครับ
อ่า ครับ ใช่ครับ
ตัวหนึ่งโอ้ ไอ ที ดี ถอยลึกไปนิดหนึ่งนะครับลงมาที่ สี่จุดห้าศูนย์ นะครับเป็นรับสำคัญของเขานะครับก็ถ้า เรียกว่ายังไม่มีนะครับก็ดูซื้อตรงนี้เลยนะครับ สี่จุดห้าศูนย์ นะครับแล้วก็ให้การหลุดนะครับแนวรับที่ สี่จุดสี่สี่ นะครับ สี่ สามตัวนะครับลงไปจะเป็น
สี่สี่สี่
จุด stop loss ครับผมสำหรับ
อ่าฮะ
ไอ ที ดี ครับผม
ครับอืมให้คัดที่ซิตองสี่แล้วนะเนี่ยถ้าถ้าถึงตรงนี้ก็ให้คัดออกไปก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับเพราะว่ามันต่ำกว่า ซี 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 แล้วครับเราก็อย่าไปอยู่มันครับผม ไอ ที ดี ใช่ครับแต่ว่าตรงนี้ดูดูสู้ครับดูสู้อยู่ครับ
ซีซีซี
ไอที
อ่า
ดีใช่ครับ
ครับครับในส่วนของเอิร์ธเป็นไงบ้างครับเอิร์ธ
ครับผม เอิร์ธนะครับอาจจะถอยลึกไปนิดนึงแต่ว่าภาพใหญ่นะครับผมว่ายังโอเคอยู่เพราะนั้นเอิร์ธถือเท่าที่มีนะครับแล้วเดี๋ยวเอิร์ธเนี่ยผมคิดว่าถ้าลงไปที่แถวแถวสองจุดหนึ่งสี่นะครับหรือว่า
ครับ
สองจุดศูนย์แปด เนี่ยเดี๋ยวดูซื้อเพิ่มนะครับสำหรับคนที่มีต้นทุนแถวๆ สองจุดสี่ศูนย์ นะครับเพราะว่าผมดู downside ด้านล่างเนี่ยไม่ลึกนะครับมี
อืม
สองจุดสี่ อยู่แล้วถือไว้นะครับแล้วเดี๋ยวถ้ามีการดีดกลับขึ้นมา
ครับ
สองจุดแปด จะเป็นเรียกว่าแนวต้านของการ
อืม
ขึ้นนะครับแนวต้านใหญ่นะครับของการกลับขึ้นมาในรอบนี้เพราะนั้นมี สองจุดสี่ศูนย์ อยู่เนี่ยทนถือไปก่อนครับผม
อืม ถือให้ถือต่อไปนะ
ใช่ครับใช่ครับเอิร์ธเก็บเลยนะครับราคาต่ำกว่า
ครับ แล้ว
สองจุดสี่ ครับผมดูซื้ออยู่แล้วครับ
อืมตอนนี้ก็สองจุดสองสี่ก็สามารถเข้าไปซื้อได้
ครับ ถ้าถ้ายังไม่มีนะครับถ้ายังไม่มีนะครับถ้ายังไม่มีใช่ครับซื้อได้ครับแต่ถ้ามีอยู่แล้วก็ถือส่วนที่มีแล้วเดี๋ยวถ้าติด
มีถ้ายังไม่มีอ่า อ่า
สองจุดสี่ศูนย์ เนี่ยจังหวะซื้อเพิ่มของเอิร์ธให้ดูที่ สองจุดศูนย์แปดครับถ้าจะถัวเฉลี่ยใช่ครับ
สองศูนย์ อ่า สำหรับคนที่มีอยู่แล้วก็ให้ไปซื้อถั่วจอนลงมาถึง
สองจุดศูนย์แปดใช่ครับ
อ่าสองจุดศูนย์แปดอ่า
ครับคือถ้าถ้าถัวเฉลี่ยเนี่ยในในแง่ของไอเดียของผมนะครับต้องให้ต้นทุนที่มีอยู่เนี่ยลดนะครับแล้วก็พอมัน
ครับ ครับ
rebound กลับขึ้นมาเนี่ยเราสามารถขายไม้ล่างทำกำไรเนี่ยออกไปได้ครับผม
อืม ครับอืมได้ ได้
ครับผม
แล้วนอกนั้น
ในตัวของซีรีส์ M นะครับซีรีส์
ครับ
M นะครับถอยลงมาทดสอบ เก้าแปดแปด นะครับซึ่งเมื่อเช้าเราก็ดู short กันอยู่นะครับที่บริเวณ
ครับ
เก้าเก้าสาม เก้าเก้าห้า นะครับก็น่าจะ
ครับ
confirm ในฝั่ง short ต่อนะครับแล้วก็ให้การหลุดนะครับตอนนี้เก้าแปดแปดเนี่ยหลุดลงมาแล้วนะครับคนที่เรียกว่ายังไม่ได้ open short หรือว่าถ้ามี short อยู่แล้วจะอัดเพิ่มหลุด เก้าเก้าแปด น่าจะดูซ้ำในฝั่ง short ได้ครับผม
อืมครับ
รับถัดไปนะครับเอ่อเก้าแปดสี่นะครับแล้วก็เก้าแปดสองนะครับถ้า
เก้าแปดสี่ เก้าอืม
ลึกถึงเก้าแปดสองเนี่ยคนที่มีในฝั่ง short นะครับเหนือเก้าเก้าศูนย์เนี่ยสามารถขายทำกำไรแล้วก็ take profit ออกมาก่อนได้ครับผม
ครับอืม
เบรกเก้าเก้าสองรอบนี้นะครับให้เบรกเก้าเก้าสองกลับขึ้นไปนะครับเป็นจุด
เบรกเก้า เก้าเก้าสองนะฮะอืม
stop loss สำหรับการ open short ครับ
อืม
ครับผม
โอเค
ครับในตัวของเอ่อทองนะครับในตัวของทองนะครับเอ่อแนวรับที่ประมาณ
ครับทองคำครับ
สองหมื่นสี่ร้อย นะครับถ้าถอยลงมาเสี่ยง open long ได้นะครับทองผมคิดว่าน่าจะมีลุ้นขึ้นไปทดสอบ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับแล้วก็ให้รับสำคัญที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ นะครับเป็นความเสี่ยงในการลงของทองในรอบนี้ครับถ้าหลุด
อืม
หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ลงไปต่ำกว่าเส้นสองร้อยวันเนี่ยด้านรอง ต้องคัดลอสครับผม
ด้านด้านรองต้องคัดลอสนะฮะอืม
ใช่ครับถ้าทองหลุด หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เหรียญครับผม
อืม โอเคได้ครับผม
ครับผม
ครับผม
ครับแล้วก็ฝากในตัวของเอ่อตัว
อ่ะ
ไลน์ ไอ ดี นะครับ Official ของ ซี ไอ เอ็ม บี Security ไปด้วยนะครับเอ่อ
ครับ
add friend นะครับหรือ add ไอ ดี ไลน์ นะครับ ซี ไอ เอ็ม บี เอส นะครับ ซี ไอเอ็ม
C
บี เอส
C I M B S นะฮะ
ใช่ครับใช่ครับซี
อืม
ไอ เอ็ม บี เอส สิงคโปร์นะครับอ่าแล้วก็
ครับ
add friend เข้ามานะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของบทวิเคราะห์ข้อมูลนะครับที่ทาง ซี ไอ เอ็ม บี เนี่ยทำเอาไว้นะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับยังเปิดฟรีอยู่นะครับรีบสมัครนะครับเพราะว่าถ้าเยอะหรือว่าเรียกว่าเยอะมากๆจริงอาจจะปิดรับสมัครเหมือนกันนะครับก็รีบๆสมัครนะครับผมสำหรับตัวของเอ่อ
ครับ อืม
ไลน์ Official ของ ซี ไอ เอ็ม บี เอส ครับผม
รับรับได้เท่าไหร่ฮะรับได้
ยังรับอยู่ครับยังรับอยู่ครับให้รีบเข้ามาเยอะๆครับผมครับ
ยังรับอยู่เรื่อยๆนะครับ อ่ายิ่งยิ่งเยอะยิ่งดีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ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 
อืม คุณธีรศักดิ์ถามแนวโน้มถึงวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับเซ็ตจะเป็นยังไงต่อไป
อ๋อพรุ่งนี้เนี่ยนะครับก็เอ่อถอยลงมาที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยถ้ามีดีดนะครับก็ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับจะเป็นแนวต้านแล้วก็ด้านล่างให้ดูที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ครับก็อาจจะมี rebound เพียงแต่ว่าดูจากแรงขายที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยทรงถัดจากนี้ดูไม่ดีเลยนะครับเพราะว่าวันนี้ถือว่ามี
อืมอืม
volume ขายเนี่ยออกมาเยอะมากนะครับเกือบ ห้าหมื่น ล้านนี่เป็นสายที่ไม่ดีเลยครับ
ครับผมอ่าได้คือสัญญาณไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะ
สัญญาณไม่ดีครับเพราะว่ามันเบรกแนวต้านแล้วไม่ผ่านนะครับพอเรียกว่ามีแรงกดที่แนวต้านสำคัญลงมาแล้วถอยลงมาในรอบนี้นี่ดูไม่ดีเลยครับผม
อย่างนี้สำหรับกลยุทธ์สำหรับนักลงทุนรายย่อยหรือพวกเก็งกำไรทั่วไปต้องทำยังไงดีครับ
อ๋อจริงๆเราก็ดูถือเงินกันให้เยอะอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวของตลาดเนี่ยเนื่องจากอัพไซด์เนี่ยมันมีจำกัดแถมงบออกมามันก็ไม่ดีก็เลยดูว่าโมเมนตัมในแง่ของการเข้าซื้อเนี่ยถ้าหุ้น
ครับ
พี อี ไม่ถูกนะครับ พี อี ไม่ต่ำนะครับ พี อี ที่แบบเอ่อเรียกว่าไม่ไม่สูงมากเนี่ย พี อี สักประมาณ สิบ ถึง สิบสอง เท่า
ครับ
นะครับถ้าเกินกว่านี้เนี่ยคิดว่าไม่น่าในแง่ของการเข้าซื้อใช่ครับเพราะว่ามันแพงเกินไปนะครับแล้วก็หุ้นที่มันลงมาก่อนหน้านี้เนี่ยอย่างพวก
ไม่น่าไม่น่าสนใจใช่ไหมอืมอืม ครับ
Growth Stock หรือว่า Super Stock อะไรก่อนหน้านี้เนื่องจาก พี อี ที่สูงนะครับมันเลยมีการลงมาเนี่ยค่อนข้างแรงนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งระดับของ พี อี ถ้าเราไปดูเนี่ยมันก็ยังเกิน ยี่สิบ หรือ สามสิบ เท่านะครับซึ่งเป็นความเสี่ยงที่ยังมีอยู่นะครับในหุ้นเหล่านี้ครับ
ครับ คุณธีรศักดิ์ฮะ พี อี ประมาณ สิบถึงสิบสอง เท่านะฮะกลุ่มกลุ่ม
ใช่ครับใช่ครับพอ
กลุ่มกลุ่มกลุ่มไหนที่น่าสนใจบ้างเท่าที่ดู
รับได้ กลุ่มไหนนะครับก็ ไอ วี แอล กับสยามแคทที่เราพยายามย้ำมาอยู่ตลอดนะครับเพราะว่าพี
อ่าอ่าครับผม
อี เขาต่ำนะครับแล้วก็กลุ่มแบงค์นะครับก็ พี อี ประมาณ สิบเอ็ด เท่าเพียงแต่ว่าราคาตรงนี้รอย่อนะครับในกลุ่มธนาคารคิดว่ายังพอเรียกว่ายังมีโอกาสลงต่อได้ครับผม
อืม
กลุ่มพลังงานนะครับอย่างตัวของในกลุ่มน้ำมันเนี่ยเนื่องจากปีนี้นะครับน้ำมันเนี่ยมันมีการฟื้นแล้วก็มีกำไรที่บุ๊กเนี่ยกลับเข้ามานะครับหลังจากที่ปีก่อนเนี่ยมีในเรื่องของตัว stock loss แล้วก็ปีนี้พลิกกลับมาเป็นกำไรนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มพลังงานต้องให้
Stock loss ใช่ครับอ่า ครับ
พี อี เนี่ยต่ำกว่า สิบ เท่านะครับ ต่ำกว่า สิบเท่าถึงจะน่าสนใจในแง่ของการเข้าไปทยอยรับครับผม
อืม อืม ครับเพราะว่าผมฟังจากเสียงของผู้บริหารของบริษัทอย่างปตทหรืออะไรเงี้ยก็คาดการณ์ว่าปีนี้ราคาน้ำมันเฉลี่ยน่าจะอยู่ที่ระดับ
ครับ
ห้าสิบสองถึงห้าสิบสาม เหรียญต่อบาร์เรล
โอ้เขามองแค่นั้นเองเหรอครับผม
ครับอ่า
ครับครับอันนั้นก็เป็นเป็นเป็นอะไรที่ต้องเรียกว่าระวังนะเพราะว่าน้ำมันมันมีแกลบของการขึ้นเนี่ยไม่เยอะเลยนะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่ามันถอยลงมาต่ำกว่าห้าสิบเหรียญเนี่ยมันก็จะกดให้หุ้นในกลุ่มน้ำมันเนี่ยมันย่อตัวลงตามไปด้วยครับผม
ก็น่าจะอยู่ที่ระดับนี้ ครับครับอ่า ได้ได้ได้วันนี้ก็ถือว่าครบถ้วนนะครับคุณธีรศักดิ์ครับ
ครับผม ครับแล้วเดี๋ยวพบกันพรุ่งนี้ครับผม
ได้ได้ขอบพระคุณครับคุณธีรศักดิ์ครับ
สวัสดีครับ
ครับครับอ่าอันนั้นก็เป็นความเห็นจากคุณธีรศักดิ์ ธนวรากุลนะครับจากบริษัทหลักทรัพย์ ซี เอ็ม บี ประเทศไทยนะครับอ่าก็มองไว้ว่าในช่วงนี้นะครับหุ้นที่พอที่จะ เล่นได้หรือเข้าไปลงทุนได้ก็ให้ดูหุ้นที่มี พี อี ต่ำนะครับอยู่ที่ระดับประมาณ สิบถึงสิบสอง เท่านะครับซึ่งคุณธีรศักดิ์ก็แนะนำไปสองตัวนะครับหุ้นที่น่าสนใจก็ไม่ว่าจะเป็นของ ไอ วี แอล นะครับ ไอ วี แอล แล้วก็อีกตัวนึงก็เป็นส่วนของสยามแก๊สนะครับ เดี๋ยวช่วงต่อไปนี้นะครับเราไปฟังความคิดเห็นจากอีกท่านหนึ่งนะครับที่อยู่ในสายเรียบร้อยแล้วคุณกรภัทรวรเชษฐ์นะครับ